ไปไหนมาลูก ไปไหนมา หนูมาชม ทะเลหมอกเหรอ ฮะ มาชมทะเลหมอกเหรอ ไปไหน ดูทะเลหมอกนะครับ พอดีเช้านี้หมอกหนามาก ก็เลยเดินขึ้นมาถ่ายวิดีโอให้ทุกๆท่าน ทุกๆท่านได้ชมกันนะครับ ที่นี่ ที่ตำบลรับร่อ อำเภอท่าแซะ จังหวัดชุมพรนะครับ นี่ครับ บรรยากาศในสวนทุเรียนนะครับ มีทั้งหมาก มีทั้งกล้วยนะครับ เป็นสวนผสมผสานนะครับ ทุกคน